ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
หลังเอยิดอ่ะน้องเบา
อะไรนะ
หลังเอหน่อยหลังเอเอบ้านผมไม่เย็น
อะไรสางแอบเพิ่งไปยินแน่เดี๋ยวก่อน จะเอาเบอร์มึงส่งให้คนดูปั่นมึงนะมึงเป็นใครเนี่ย
เอา
ผิดเบอร์
แล้วแล้วคุณ
จำใส่กะโหลกไว้นะมึงโทรมายิวจะบล็อกเบอร์มึงแล้ว
ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เบิร์นจนเป็นโรคไต เธอบอกไม่ใส่ใจเท่าคนเก่า โอเคครับผมนะก็ต้องขอเกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมก็มีสตรีมเมอร์มีเบอร์สตรีมเมอร์คนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปกูโทรไปกวนส้นตีนเขานะเพื่อนๆนี่ดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะคนดูนี่ก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ อี พี เจ็ดหรือ อี พี แปดว่าคนดูช่วยคอมเมนต์หน่อยโอเคครับพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วก็กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนนะกดแล้วใช่ไหมกดแล้วก็ไปดูเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมนะหลายคนก็อาจจะรู้จักคนนี้แล้วก็มันมีชื่อว่าไอลิงเว็บเกมเมอร์นะคนดู ก็เดี๋ยวผมก็โทรหามันนะเพราะว่ามีคนส่งเบอร์มันมาให้ผมนะนี่คนนี้อาจคนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้จักนะเพราะว่าผมไปเกรียนมันบ่อยนะคนดูไปเกรียนสักสองสามรอบแล้วเออนะคนดู นี่เดี๋ยวผมก็โทรไปกวนตีนมันนะการหนึ่งเดียวโทรว่าอะไรนะคนดูนี่คนดูอยากให้ผมโทรไปกวนตีนว่าอะไรคอมเมนต์มาเลยนะ นี่ผมมีเบอร์ไปแล้วคนดูเดี๋ยวผมโทรก่อนนะคนดูเสียงในเกมกับเสียงในเสียงตอนที่ผมแบบเล่นเกมกับเสียงโทรศัพท์เนี่ยมันคนละเสียงกันนะมันอาจจะจำเสียงผมไม่ได้นะคนดูเดี๋ยวผมขอโทรหามันก่อนนะคนดู นี่นี่ไง นี่โทรแล้วโทรแล้ว โทรแล้ว
กรุณาเติมเงินค่ะ คุณมียอดค่าโทรคงเหลือ สิบสี่บาทเก้าสิบสองสตางค์
อืมเงินหมดอีกแล้วครับทุกคนเติมตังค์ให้ผมหน่อยดิ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับน้องเบา
ใครครับเนี่ย
น้องเบา รถพี่ยางรัวนี่น้องเบา
ครับ พี่พี่เบอร์โทรผิดแล้วป่ะครับฮัลโหล
โทษถูกแล้วครับนี่ป้าป้ายางไอ้จ้ะ
มันไม่ใช่ครับผมผมไม่ใช่คนป่ายางนะครับโทรผิดหรือเปล่า
เบอร์นี้เลยผมโทรมา
พี่เอาเบอร์ผมมาจากไหนครับ
เห็นหาในเน็ตนะมันบอกว่าเบอร์นี้รับปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง
พี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย ผมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมสตรีมเมอร์พี่พี่โทรผิดเหรอครับลองลองไปหาเบอร์อีกทีนะพี่นะแค่นี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
อะไรนะครับ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโทรมาแล้วนะ เชี่ยใครโทรมาถามกูป่ายางเฉยเลยไอ้เชี่ย
บอกกูเป็นเด็กป่ายางเฉย
ไอ้เหี้ย โอ้
Let's get on a rocket ship
เฮ้ย จะไปบอกทำไมว่า เป็นพี่เนี่ย
right to the moon
ฮะ จะไปบอกทำไมว่าเป็นพี่เนี่ย MiNiTiger เนี่ยโอ้คนดูจะไปเม้นทำไมว่าเป็นพี่วะเดี๋ยวเขาก็รู้หมดโอ้ไอเด็กเกรียนเลย
there will be
โอเคครับคนดูครั้งนี้โทรว่าอะไรดีวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
หลังเอฮิตอ่ะน้องเบา
อะไรนะ
หลังเอหน่อยหลังเอเอบ้านผมไม่เย็น
อะไรมึงเบอร์เดิมไหมเนี่ย
ไม่
แป๊บนึง
มาหลังเอฮิตอ่ะน้องเบา
ไอ้ที่เบอร์เดิมมึงใครเนี่ยล้างแอร์อะไร
มาหลังเอหลังเอเอบ้านผมไม่เย็นนะ
ล้างแอร์อะไรกูสตรีมเมอร์ไปเอาเบอร์กูมาจากไหน
นี่ผมมาในนี้หลับ
มึงโทรผิดเบอร์แล้ว
ไม่คุณมาหลังเอผมอีกอ่ะ
ล้างแอร์เพิ่งไปยินแน่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาเบอร์มึงส่งให้ไอ้คนดูกูปั่นมึงนะมึงเป็นใครเนี่ย
เอา เราพี่ไม่ได้รับหลังเอหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เอา
ผิดเบอร์
แล้วแล้วคุณ
จำใส่กะโหลกไว้นะมึงโทรมาทีกูจะบล็อกเบอร์มึงแล้ว
แล้ว
แค่นี้นะ
แล้วคุณเป็นใครครับ
กูเป็นสตรีมเมอร์ครับไอเวฟเกมเมอร์มึงรู้จักกูไหมเนี่ย
อ๋อผมไม่รู้จัก
โหไม่รู้จักเขาไปหาดูซะบ้างนะจะได้ไม่ต้องโทรเบอร์ผิดครับแค่นี้แหละแก
โอ้โห
บ้างนะจะได้ไม่ต้องโทรเบอร์ผิดครับแค่นี้แหละแก
โอ้โห
โอ้ยนั่นแหละ
อย่าไปหยาบคายจังวะ
เด็กปะยาง สวัสดี คุยอะไรกันขอเสื้อ
ฮะ
ไอ้เชี่ยกูปิดเครื่องดีไหมเนี่ยใครโทรแกล้งกูไม่รู้ไอ้สัตว์ สภาพ
เขาบอกว่าเขาจะบล็อกเบอร์ผมได้
มันไม่เอาเบอร์มาจากไหนเลยเดี๋ยวกูจะบล็อกเบอร์มันด้วย เอ๊บ เออเออเออ
เลยสงสารมัน
เชี่ยอยากคุยกับคนดังก็แค่ทักเพจมามันต้องมาแกล้งอันนี้เหรอวะ
ไอ้เยเค
เว็บชักไอ้นะไม่ไม่ใช่ครับ กูพูดไม่ทันกัน
อะไรทั้งหนา
ฮัลโหลครับ
อะไรอีก
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีมีอะไรมึงโทรมามึงมีอะไร
แล้วแล้ว
กูนี่ต้องถามมึงนี่
แล้วคุณรับสายคุณมีอะไรหรือเปล่า
ไม่เมื่อโทรมามึงมีอะไร
อ๋อแล้วคุณรับสายผมเนี่ยคุณมีอะไรหรือเปล่า
ไม่กูถามมึงโทรมาทำไมโอ้ย
แล้ว
หัวร้อนเลยเจ้ย
แล้วคุณรับเอาไอ้เหี้ยวางแล้ว
กูหัวร้อนไปเหี้ยเลย
<laughs> มันดู น้องๆดูดิเหี้ยมัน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 น่าจะบล็อกมือไปแล้วนะคนดูผมโทรหามันไม่ได้แล้ว
สวัสดีทุกคนนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยนะคนงุนหงิดเลย อะไรคนดูบอก MiNiTiger อะไรกันอ่ะ ใช่เหรอไม่แล้วเขาไม่มีเบอร์ผมจะลงมายังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเองคนดูมึงจัดเบอร์มันให้กูทีดิ
ไอ้เหี้ยอย่างนั้น
เสือแก้ม ใช่เหรอ ไม่จะโทรมาทำส้นตีนเลยวะเดี๋ยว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  แล้วกูโดนแกล้งลง YouTube อีกนะกูจะไปฟ้องแล้วกูยังไม่ยินยอมให้แม่งทำคลิปด้วยเดี๋ยวที่หลังนะ เจอกู แล้วถ้าเป็นไอชื่อ MiNiTiger นะมึงเจอกูแค่นั้นแหละกูแม่งจบโล โอ ซีด้วย หัวร้อนว่ะ
ยันแม่มี ไอ ซีโอ
หาย
ซี ด้วยว่ะคนดู
ถ้ากูเจอหน้ากูจะตบตบหน้ามันอย่างเงี้ยกูจะตบหน้ามันอย่างงี้เลย
โอ้ เย็ดเข้มโหดจังวะน้อง
ให้กูเก็บให้ไหม
ฮะ
ให้กูเก็บให้ไหม
เออมึงจัดให้กูทีดิไอ้เชี่ยมึงดูกูไม่ได้แกล้งหัวร้อนนะเหงื่อกูออกจริงอ่ะ
โอ้โหคนดูทำไมมันโหดจังวะ
สัส เอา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 เหรอเอาเบอร์มันเลยปะเอาเลยปะคนดูมึงเอาเลยปะเอาแม่งเลยไหม ปวดคอชิบหายเหี้ยแล้วกูตบหน้าตัวเองเมื่อกี้ยังเจ็บอ่ะ กูจะร้องไห้อ่ะก็ก็กลัว
โอเคครับผมนะผมก็โทรหามันไม่ได้นะมันน่าจะปิดเครื่องหรือหรือบล็อกเบอร์ผมเนี่ยนะคนดูไอ้เหี้ยโคตร <laughs> มันด่าผมเลยคนดู โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเจอโทรหาพี่เจมส์ขึ้นลานะน้องๆนี่เดี๋ยวโทรเลยดูฟังนะ
ขอโทษค่ะจำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่พอสำหรับใช้บริการนี้ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
อืม ทุกรอบเลยเพื่อนๆเป็นอะไรวะ ผม ผมโทรหาใครตังก็หมดทุกทีเลยน้องๆไม่เติมตังค์ไงพี่เนี่ยพี่จนแล้วเนี่ยน้องๆเติมตังค์ให้พี่หน่อยนะ เนี่ยพี่พี่จะได้ไปโทรไปเกรียนคุณเจมส์ไง ฟัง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 เติมแล้วโทรโทรโทร
เอาเลยเลยครับ
โหลครับ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ไม่ผมไงเสือจำไม่ได้อะ MiNiTiger อะ
ไทเกอร์อ๋อ ว่าไงเสือว่าไง
พี่รับสายผมมีพี่มีอะไรหรือเปล่า
หรือมึงโทรมาตามเปลี่ยนไหนเลยมึงยังมีอะไรเหรอมึงโทรมาหากู
แล้วพี่มีอะไรไหมเห็นพี่รับสายผมพี่มีอะไรหรือเปล่า
เรียกมึงโทรมาทำเปลี่ยนไหนแล้วอะไรมึงโทรมาถามกูแล้วกูรับสายรับเลยมึงโทรมากูรับเลยบ้าได้ขับรถเองกูเลย
อ้าวผมโทรหาพี่แล้วพี่รับสายพี่มีอะไรหรือเปล่าคือพี่ต้องการปรึกษาอะไรไหม
เรียกมึงโทรมาทับลีเหรอไอ้บ้าที่ขับรถยิงกูเลยตรงนั้น มึงพัดมือวะ มันมันไม่ใช่บายดีกันนี่
อ๋อ แล้ว แล้วแล้วพี่รับสายทำไม
แล้วมึงโทรมาทับลีไหนแล้วมึงโทรมาทับลีไหนอะ
แล้วพี่รับสายผมพี่มีอะไรหรือเปล่าต้องการปรึกษาอะไรไหม
ไอ้เปรตเถื่อที่มึงวันวันมึงไม่ทำอะไรจริงนะกูเห็นแล้ว
อ๋อแล้วพี่จะไปลงอ่างวันไหนเห็นว่าพี่บอกจะไปกับผมเนี่ย
ไม่ได้ลงอยู่แต่วัดจริงกูเร็วบ้าจริงเนี่ย
อ่ะเนี่ย
บ้าจริงเนี่ย
อ๋อ stream อยู่เหรอ
อะไร ฮะ
stream อยู่ไหมนี่
แต่ตีนอยู่เนี่ย
เอาก็บอกคนดูไปแต่ว่าวันนี้มามาลงอ่างที่ภูเก็ตบอกไปเลย
ลูกอ่างไอ้เปรตไปบอกมาเที่ยวมาเที่ยวไอ้จ่ารุ่นจริงเนี่ยมามาทำบุญเจ็ดวัดมาทำบุญเจ็ดวัดน้องคนอย่างที่ทำบุญครับน้อง
ยีด เออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
คือวางไปครับ
<laughs> โอ้เพื่อนๆผมโดนด่ายับเลยว่ะ
ธรรมดาครับน้อง เออวางตาครับวางนักที ไอ้กูเหนื่อยใจจังคนนู้
ดูดิดูก็ด่าผม
<laughs> กูท้อเลยไอ้ขี้เสือนี่ ไม่มีอะไรทำนั่นนั่น แล้วมันขาดอุ้นนี่มันโทรมาไม่เคยได้โทรมาแต่ละทีไม่เคยได้สาระอะไรจากมันเลยคนดู
อืมโดนด่า
กูเลยจะเชื่อคนดูกับคนอย่างไอ้เสือ